สวัสดีครับ อยู่กับ eFootball Mobile นะครับ วันนี้ก็เปิดให้เล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนบ่าย3โมงนะครับ ก็มารุ้นซิว่าจะเข้าได้ไหมนะครับ โอเคนะครับ ดาวน์โหลดนะครับ Season 1 Kick Off มาแล้วครับ โอเคนะครับ ก็ผมกลัวโดนลิขสิทธิ์เรื่องเสียงนะครับ ก็เลยไม่ได้เปิดเผื่อมีเพลงนะครับ ก็เป็นไตเติลนะครับ การเข้าเกมนะครับ ก็ในตัวของ คอนโซลและตัวของ PC ก็ได้มีการ ปรับแก้เรื่อง การควบคุมการเข้าบอลการ ส่งบอล เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองรอดูว่าใน mobile จะแก้อะไรยังอ๋อ เชฟเชงโก้ครับ น่าจะมาให้เปิดนะเนี่ย เชงโก้นะครับ โห ในยุคนั้นถ้าใครเล่นวินนิ่งเล่น เปสก็น่าจะรู้ดีว่าเชฟเชงโก้คือสุดจัดเลย เรื่องความหนักหน่วงในการยิงโหนี่ก็เหมือนกันครับโรเบโตคาร์ลอส สปิน speed ความเร็วนะครับ แล้วก็การยิงหนักนะครับ ส่วนโอลิเวอร์คานก็โคตรจะหนึบโคตรจะเหนียวโห ตตินะครับ โอ้ เปลี่ยนการ์ดใหม่ด้วยชไนเดอร์โอ้โห ตำนานแต่ละคนนะครับ ใครเอ่ย อ๋ออันนี้แคม ของสโมสรครับ ฟีเจอร์สโมสร โอ้ มีบาเยิร์นละ มี บาร์เซโลนาโอ้ ไฮไลท์บาเยิร์นไฮไลท์บาร์เซโลนาแมนยูครับ มีใครมามั่งแมนยู ตัวใหม่มาไหม มีโอนาน่า กานาโช เฮ้ย โอ้ โอ้โห มาเยอะฮะ อิตาเลียน English September โอ้ แล้วก็น่าจะเป็นทีมชาติ น่าจะเป็นฟีเจอร์ทีมชาตินะครับ เพราะช่วงนี้เข้า เบรก เกมฟุตบอลทีมชาติด้วยพอดี ได้การ์ดสุ่ม2นะครับ โอ้เยอะน่าดูเลยครับ รายละเอียด อัปเดตนะครับ ก็ได้เขาได้มีการแจ้งเกี่ยวกับการอัปเดตต่างๆนะครับ อัปเดตลูกบอลก็เหมือนกันกับที่หน้าเว็บไซต์นะครับ มีอยู่ 6 อัปเดตใหญ่ๆนะครับ ใน เวอร์ชัน 3.0 นะครับ ก็จะ เหมือนกันเลยนะครับ ใน ตัวของคอนโซลแล้วก็ของ PC นะครับ ได้ eFootball อีก 300 นะครับ ก็ คนน่าจะเยอะนะครับ ไปแล้วเซิร์ฟเวอร์ <laughs> ก็ธรรมดาครับ เพิ่งเปิดได้ไม่ถึง ได้ชั่วโมงพอดี เข้ามาเล่นไปแล้วเซิร์ฟเวอร์เรา โอเครับได้แล้ว โอ้ จุกๆเลยครับ ได้เปิดฟรีนะครับ มีอยู่3 สโมสรใหญ่ๆ โอ้โห เขามารวมกันเลยนะครับ ไม่ได้ให้เรา โอ้ ได้ใครดีเอ่ย มารุ้นครับ มารุ้น เปิดได้3คนใช่ไหม โอ้โห จอมูเซล่า ผมไม่มีแฮร์รี่เคนเหรอ โอ้ยังไม่มีเคนมานะครับ ได้ใครก็เปิดละ2ครับ ได้ใครเอ่ย วับ อ้าว สีม่วง สีม่วง การันตีว่า โอ้โห เป็นลาลิก้า อยากได้อังกฤษจังเลย เบอร์9 เลวานดอฟส์นะครับ เลวานดอฟ ได้เลวานดอฟนะครับ เลวานดอฟ 85 นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูค่าพลัง เวลตันนะครับ ตอนนี้รับนักเตะไปก่อน คนต่อมา อ๋อ เลวาน 96 นะครับ จอ มูเซียล่าก็ 96 โอ้ ต่อไป ขอพรีเมียร์ลีกได้ไหมอ่ะ อยากได้พรีเมียร์ลีก พรีเมียร์ได้ไหม พรีเมียร์แมนยูแหละ ไม่รู้ว่าใคร คาเซมิโร่ก็ได้ คาเซโอ ได้อังเดโอนานานะครับ ได้โอนาน่านะครับ ได้อังเดรโอนาน่านะครับ Player of the Week Worldwide นะครับ โอ้ มีเฟอร์กูสัน มีฮาแลนด์ มีไลท์ มีปาร์ค โอ้ มีคูโบ ส่วนนี้อิตาเลียนนะครับ แพ็คอิตาเลียน อ๋อ ใช้ดาวนะครับ ใช้ดาวในการเลือกเซ็น new captain นะครับ new captain ใช้ดาวในการเลือกเซ็นได้เลยนะครับ อยากเซ็นใครเลือกได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้ยังไม่เลือกนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาเลือกเซ็น ไปดู match pass ดีกว่านะครับ match pass โอ้ แจกนักเตะญี่ปุ่นเหรอเนี่ย แล้วก็แจกกัปตันซอนนะครับ แล้วก็แจกฟันได ซื้อ 500 แจกฟันไดนะครับ ซื้อ 250 แจกซองเฮงมินนะครับ โอ้ 94 อ่ะ จริงๆอ่ะ ผมอยากได้ซองเฮงมินนะครับ อยากได้นะ เพราะว่ายังไม่มีซองเฮงมินเลย ซื้อซองเฮงมินแล้วกันนะครับ แจ๋วเลยนะครับ ได้ซองเฮงมิน เดี๋ยวเราค่อยเก็บทองคืนก็ได้นะ เพราะว่าเหรียญทองคืนได้ 50 100 150 200 ขาดทุนไป 50 ไม่เป็นไรครับ ฟันได้ผมมีแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของแผนดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมนะครับ แผนนะครับก็ อย่างแรกที่สังเกตเห็นนะครับ ก็คือ team play style นะครับ team play style นั้นจะหายไปแล้วนะครับ คะแนนรวมที่เป็น overall team 99 เป็น 100 นะครับ จะหายไปเหลือแต่ team strength นะครับ จะเหลือแค่ team strength นะครับ ตอนนี้ team play style จะขึ้นแค่สไตล์การเล่นของทีมที่เราเลือกนะครับ ตอนนี้หายไปแล้วนะครับ ไม่มีคะแนนเอามาคิดรวมแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นแบบที่ต่ำที่สุดนะครับ 21 team strength ก็จะลดอยู่นะครับ team strength ลดเลยนะครับ เป็นค่าพลังนะครับของตัว standard ก็คือการ์ดบับเบ้นะครับ standard ก็คือ 97 นะครับ เมื่อเอามาลงกับโค้ชที่มีสไตล์การเล่น ที่สูงสูงนะครับ อย่างเช่นเรามาลงกับ ตัวของเจอร์เก้นคล็อปนะครับ ทีม play style อยู่ที่ 87 เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นทีม play style ที่ต่ำๆดูนะครับ ผมจะเลือกทีม play style ที่เป็น long ball นะครับ 21 นะครับ แล้วเราไปดู ค่าพลังนักเตะลดลงนะครับ เหลือแค่ 71 นะครับ จาก 97 แล้วเราเข้าไปดูนะครับในค่า status ของนักเตะนะครับ ค่าพลังก็จะลดลงนะครับ normal กับตัว current current ก็คือจะเป็นตัวปัจจุบัน ที่ส่งผลต่อตัวนักเตะเวลาลงเล่นจริงนะครับ อ๋อ ก็คือเอาง่ายๆก็คือค่า boost พลัง จากผลของการเล่น ทีม play style นะครับ จาก 100 ก็จะไป boost ไป 3 ใช่ไหมครับ แล้วเรามาดู ในเรื่องของ status ดูนะครับ ก็จะ boost ค่าพลังก็จะ boost ขึ้นมาเช่นกันนะครับ เท่าที่ดูบางอันก็ boost 3 บางอันก็ boost 2นะครับ อือฮึ แต่ก็คือ boost ไม่เกิน 3 นะครับ ค่าพลัง boost ไม่เกิน 3 ค่าพลัง boost ไม่เกิน 3 นะครับผม ค่าพลัง boost ไม่เกิน 3 โอ้อย่างนี้ก็ ใครที่มีนักเตะ rank สูงสูง ก็น่าจะได้เปรียบ เยอะอยู่พอสมควรนะครับ อย่างนี้เบนเซม่านะครับ ค่า overall อยู่ที่ 95 นะครับผม ค่าพลัง boost มาเป็น 98 boost ไป 3 เหมือนกันนะครับ boost ไป 3 นะครับ ค่าพลังทั้งหมดก็จะเฉลี่ยกัน บวกลบไม่เกิน 3 นะครับ บวกลบไม่เกิน 3 พอเราเอาไปแข่ง นักเตะจะมีความฟิตกับไม่ฟิตนะครับ จะยังอยู่ไหมนะครับไอหัวลูกศรจะยังอยู่ไหมนะครับ แล้วจะมีผลกับค่า stat นักเตะตอนเอาลงไปเล่นไหมนะครับอันนี้ก็ต้องรอดู เดี๋ยวลองเข้าอีกรอบหนึ่งมันจะเข้าได้ไหมเนี่ย โอเค ไม่น่าได้แหละครับ เดี๋ยวยังไงก็เจอกันอีกทีตอนเย็นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน เพราะว่าผมว่ามันน่าจะเข้าไม่ได้แล้วแหละ แล้วพบกัน ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ